ตอนนี้จะบอกว่าสี่สาว blackpink ทำให้เราสนุกก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าพอแยกย้ายกันทำงานเดี่ยวเนี่ย ปั้นผลงานกันออกมาไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ออกสื่อให้เห็นบ่อยมาก จนตอนนี้ไม่เหงานะ รอผลงานพี่ซูคนเดียวนะคะ เพลงเนี่ยไม่แน่ใจจะปล่อยเมื่อไหร่ แต่ว่าซีรีส์เนี่ยมีเรื่องนึงแน่ๆ ได้ดูกันมกราคมปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ พี่ก็เลยเงียบไปเลยนะ เพราะว่าการถ่ายทำพวกซีรีส์นี่มันก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ ส่วนงานเพลงก็ น่าติดตามนะคะ ว่าจะเป็นแนวไหนใช้ภาษาอะไรมีเกาหลีมีอังกฤษ มีอะไรแล้วก็ตั้งใจจะขายที่ไหนอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจค่ะ แต่วันนี้นะคะแอดขอพูดถึงนะคะ ความแฝดสยามดีกว่า ความน่ารักลิสแชงนะคะ เพราะว่ามีการ support กันตลอดเลยทีเดียว ล่าสุดก็ขอเอาบทสัมภาษณ์ของน้องแซงนะคะ ที่ไปสัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งมาให้ฟังกันค่ะ เรียกว่าพูดถึงทั้ง3 member อย่างแบบ เอ็นดูอะพูดถึงอย่างน่ารักนะคะ จนพิธีกรเองเขาก็บอกว่าเวลาคุณพูดถึงทั้ง member ที่เหลือเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันดีมากเลยนะ แล้วน้องแชงเนี่ยก็คือเหมือนก๊อปปี้โชว์เลยนะ ลักษณะการพูดท่าทางนะเวลานั้นนะเหมือนลิซ่ามาก ก่อนจะเล่านะคะว่าน้องลิสกับน้องแชงเนี่ยเขาแอบไปเมาส์อะไรกันหลังไมค์นะ เดี๋ยวแอดขอบอกอันนี้ก่อนเป็นข่าวดีนะคะ เขาบอกว่า blackpink เนี่ยเป็นศิลปินนะคะที่มีเพลงเดี่ยวของตัวเองอยู่ในชาร์ต QQ Music Daily Bestseller Single Chart ได้พร้อมกันนะคะ คือหมายถึงว่าแต่ละคนที่มีผลงานเพลงเดี่ยวนั้น สามารถขึ้นชาร์ตของ QQ Music ได้นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเป็นวงแรกในประวัติศาสตร์เลยนะที่สามารถทำได้แบบนี้นะคะ ก็คือของเจนนี่ก็มีมันทราใช่ไหมของน้องลิสก็มีทั้ง New Woman Moonlit Floor นะคะ ของน้องแชงก่อนหน้านี้ก็มี R นะคะ แล้วก็ของพี่จีซูก็มีเพลงเดี่ยวของตัวเองด้วย ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเพลงใหม่ของน้องแชงขึ้นด้วยเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะสำหรับ APT นะอ่ะมาเมาส์เรื่องหลังไมค์กันต่อดีกว่า ไม่หลังไมค์สิ พูดหน้าไมค์เลยทีเดียวนะคะ ก็ไล่เรียงมาค่ะ บอกว่ากับเจนนี่เนี่ยเหมือนเราจะเจอกันนะคะ รู้สึกว่าตอนนั้นจะไปงานเม็ดอะไรนี่แหละนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างยุ่งมากเลย แต่ว่าเราก็เจอกันคนละครึ่งทางนะคะ นี่เป็นการพบกันล่าสุดนะคะของแชยองกับเจนนี่นะคะ ส่วนอีกคนนึงค่ะก็คือพี่ซูนั่นเองนะคะ พี่ซูเนี่ยอันนี้ก็คือแอดเล่าไปแล้วในคลิปสั้นของเราเนาะก็บอกว่าน้องแชงบอกว่าเนี่ยเธอสมแล้วที่เป็นพี่ใหญ่นะคะ เพราะว่าไม่ว่าฉันจะไปทำงานอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ค่ะ พี่ซูก็จะคอยโทรตามนะคะเหมือนแม่ไหมอยู่ไหนกลับบ้านอย่างนี้เลยนะคะบอกว่า โรเซ่เธออยู่ไหนฉันคิดถึงแล้วกลับเกาหลีได้แล้ววันๆนี้คือแม่เขาก็ตามแบบนี้นะคะ แล้วก็จะคอยเป็นห่วงเป็นใยว่าทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้ แอดชอบคำว่าอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้มากเลยนะ ก็คือต้องบอกว่า สามสาวที่เหลือเนี่ย วาร์ปเก่งมากจริงๆนะคะ คือแบบเดี๋ยวโผล่ตรงนั่นตรงนี้ LA นิวยอร์กนู่นนี่นั่นนะ ล่าสุดเหมือนน้องแชงก็จะอยู่เหมือนบราซิลนะคะ ส่วนน้องลิสของเราตอนนี้อยู่ไหนก่อน อยู่ฝรั่งเศส อยู่อเมริกา หรือว่าอยู่เกาหลี มีความคืบหน้าของน้องลิสของเราบ้างหรือเปล่าคะใครรู้บ้างบอกแอดทีนะคะ อ่ะแล้วก็บทสัมภาษณ์สุดท้ายนะคะที่ดีเจเขาบอกว่าฟังแล้วอุ่นใจมากเลยเวลาคุณพูดถึง member แบบนี้นะคะแล้วหน้าตาน้องแชงเนี่ยคือ happy มากเวลาเมาส์ถึงเพื่อนซีนะคะโดยเฉพาะน้องลิสค่ะน้องแชงบอกว่าเรานัดเจอกันที่เกาหลีใต้นะคะแล้วก็เหมือนเราก็ไปแบบไปเที่ยวไปเล่นกันอะไรแบบนี้และฉันก็ให้ชีลิสนะหนูลิสเนี่ยฟังเพลงของฉันก่อนโอ้โหที่แท้ก็เป็นคนพิเศษใส่ไข่3ฟองนี่เองได้ฟังเพลงของน้องแชงก่อนนะคะแล้วน้องแชงก็ทำหน้าแบบมี inner แรงมากนะว่าลิซ่าทำแบบนี้ก็คือแบบลิซ่าแบบ oh my god คือแบบมันดีมากฉันชอบมากนะคะแล้วก็ตบท้ายว่าเธอต้องทำเพลงออกมาเยอะๆนะเธอแบบทำเพลงได้ดีมากเลยฉันชอบเธอมากอวยยศกันสุดฤทธิ์นะฉันชอบเสียงเธอนั่นนี่นะก็เลยบอกว่าโอ้โหน้องลิสนี่มีความรักแฝดมากๆเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญแอบฟังเพลงก่อนไปแล้วด้วยโอ้โหน่ารักมากจริงๆนะสำหรับสี่สาว blackpink ของเรานะก็คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็เป็นห่วงเป็นใยกันตลอดด้วย ซึ่งล่าสุดน้องแชงก็ออก challenge มากับท่าเต้นเพลง APT ของเธอนะคะก็เป็นท่ากวนๆเต้นง่ายๆแบบนี้ค่ะเรียกว่าตอนนี้ก็ต่างคนต่างบุกกระแสโซเชียลนะคะสร้างกระแสกันใหญ่ก็ไล่เลียงกันออกมาเลยนะน้องลิสปล่อยก่อนตามด้วยเจนนี่แล้วก็น้องแชงเนาะหมายถึงในช่วงของ scope เวลาประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะ ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าทั้งสี่สาวนี่เขาก็พูดคุยแหมมันก็ต้องมีไลน์กลุ่มกันตลอดเนาะอ๋อแล้วก็อีกนิดนึงค่ะคือก่อนที่น้องแชงจะปล่อยเพลงเนี่ยน้องลิสเนี่ยโทรหาด้วยนะวิดีโอคือวิดีโอคอลกระจีจ๋ามากน่าหมั่นไส้มากเลยทีเดียวนะคะแอดก็ต้องพูดคำว่าหมั่นไส้ว่ะอย่างนี้เลยนะคะให้กำลังใจกันจังเลยค่ะเจ้าแชงก็นอนอยู่บนเตียงแบบ คุยกันแบบคนสนิทนะเนาะค่ะ อิจฉาแหละไม่มีอะไรหรอกนะไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ